สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเกษตรพาทัวร์ครับ โดยเกษตรก้องสำนักงานเกษตรอำเภอสามชุก จังหวัดสุพรรณบุรีครับ วันนี้เราก็จะพาไป ดูงานส่งเสริมการเกษตรในพื้นที่ตำบลกระเสียวนะครับ เราก็จะขับขี่บนถนนสุพรรณบุรี สามศูนย์ห้าศูนย์ มานะครับ ตรงนี้ก็ถึงแยกบ้านถึงนะครับ เราก็เลี้ยวซ้ายลงไปเลย หลังจากนั้นเราจะเข้าสู่ถนนสุพรรณบุรี สี่ศูนย์สองสอง นะครับ เข้าสู่ตำบลกระเสียวตำบลกระเสียวจะประกอบด้วย สิบ หมู่บ้านนะครับ ตรงนี้จะเป็นหมู่แปด โดยพื้นที่ส่วนใหญ่นะครับ จะเป็นข้าวประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน ไร่ ส่วนพืชรองก็เป็นไม้ผลก็คือมะม่วงนะครับ ประมาณ สามพัน ไร่ อ่า อันนี้เราสังเกตนะครับ มีปลูกข้าวนะครับ ตรงนี้ก็จะเข้าช่วงบริเวณหมู่สี่และหมู่เก้านะครับ อ่า อันนี้ก็วิ่งตรงไปเรื่อยๆนะครับ อ่า นี่จะถึงแล้วครับ บ้านลุงป๊อก อ่า ตรงนี้จะชะลอแล้วนะครับ ตรงนี้จะเป็นหมู่สี่บ้านดงนุ่นนะครับ อ่า สังเกตป้ายขวามือครับ เลี้ยวมาครับ สวนลุงป๊อกนะครับ จะเป็นที่ทำการกลุ่มวิสาหกิจชุมชนผู้ปลูกมะม่วงส่งออกตำบลกระเสียว อันนี้ก็เป็นสภาพสวนทั่วไปครับ อืม เรียบร้อยสะอาดตานะครับ บ่งบอกถึงความเอาใจใส่นะครับ อันนี้เราก็มาดูลุงป๊อกก่อนเลย อ่า เราเห็นลุงป๊อกเตรียมน้ำอยู่ครับ เราก็ยังไม่รบกวน เราเข้าไปเดินดูข้างใน ปรากฏว่านี่ครับผม เจอกับคนงานครับ คนงานส่วนใหญ่เป็นเกษตรกรในหมู่บ้านนี่นะครับ มารับจ้างในการห่อมะม่วง เพราะนั้นเขาก็จะมีทั้งความชำนาญอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นการห่อมะม่วง เกษตรกรส่วนใหญ่นะครับ ก็จะมีการห่อมะม่วงแล้วก็คัดเลือกลูกที่ไม่สมบูรณ์ออกนะครับ ส่วนพี่คนนี้ครับ ก็ห่อมะม่วงให้ดูครับ โดยสังเกตที่ตูดถุงนะครับ จะมีริบบิ้นสีแดงบ่งบอกรุ่นอายุของลูกมะม่วงที่ห่อ อันนี้เป็นมะม่วงที่ผิดปกติ คือเป็นมะม่วงที่มีผลเป็นกระเทยแตกบริเวณท้องลูกนะครับอ่า หลังจากนั้นเราก็มาดูลุงป๊อกครับ อันนี้ก็เป็นรถแอร์บัสครับ ที่ใช้ในการพ่น อ่า ยาหรือพ่นปุ๋ยนะครับ อ่า นี่ลุงป๊อกก็เตรียม
อืม
ใส่สารไปแล้วครับ อืม นี่ก็ขมักเขม้นน่าดูครับผม นี่หลังจากนั้นนะครับ เราก็มาดูครับ เป็นการพ่นสารชนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวตอนท้ายเรามาดูครับว่าลุงป๊อกเขาพ่นอะไรนะครับ นี่ก็เป็นการใช้เครื่องจักรนะครับ นะ เป็นการใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมนะครับ ให้เหมาะสมกับสภาพการผลิตในปัจจุบัน
สวัสดีครับ ผมนายประสงค์มะลิทอง เป็นประธานกลุ่มมะม่วงแปลงใหญ่ตำบลกระเสียว
ลุงป๊อกครับ เมื่อเช้าลุงป๊อกทำอะไรครับ
เมื่อเช้าลุงก็เปิดตาดอกมะม่วงไปเมื่อเช้าเนี่ย
อืม เปิดตาดอกด้วยสารอะไรครับลุงป๊อก
สารไทโอยูเรีย
อ๋อ ไทโอยูเรีย แล้วลุงป๊อกฉีดยังไงอะครับ เมื่อเช้าลุง
ที่ใช้แอร์บัสฉีดแอร์บัสฉีดนี่จะประหยัดค่าแรงงาน
อืม อืม
นี่ลุงทำคนเดียวได้ใช้เวลาไม่นาน
ครับ ประหยัดแรงงาน เมื่อเช้าผม ตรงนี้ที่เราปลูกตรงบ้านลุงป๊อกนี่ประมาณกี่ไร่ครับ
ประมาณสิบห้าไร่
อืม ใช้เวลาประมาณกี่ชั่วโมงครับลุงป๊อกเมื่อเช้า
ใช้ประมาณเวลาประมาณสองชั่วโมง
ไม่นานเนาะ
ไม่นานสองชั่วโมงเสร็จ
อืม ครับผมก็ประหยัด ประหยัดค่าแรงงานเนาะ
ครับ
ประหยัดเวลาด้วยเนาะ
ครับ
อ่า คนเดียวก็ทำเสร็จแล้ว
ครับ
ลุงป๊อกมีวิธีจัดการแปลงช่วงที่ฉีดไทโอยูเรียยังไงครับ
ก็ต้องฉีดไทโอยูเรียสามครั้ง
อืมสามครั้งประมาณช่วงเดือนไหนครับลุงป๊อก
ช่วง สิงหากันยา
อืมตัวไทโอยูเรียนี่ก็จะไปกระตุ้นการเกิดช่อดอกเนาะ
ใช่ครับ
อ่าแล้วมันจะไปเก็บเกี่ยวประมาณเดือนไหนอะลุงป๊อก
ประมาณปีใหม่
อืมประมาณปีใหม่ทำไมถึงต้องให้เก็บเกี่ยวช่วงปีใหม่อะครับ
เพราะช่วงโน้นมันจะไม่โกงมะม่วงปีเพราะมันก่อนม่วงปีแล้วราคาจะดี
อืมความต้องการก็จะเยอะไหม
เยอะเยอะ
เยอะเนาะ ครับ ลุงป๊อกครับกลุ่มของเรามีการขายแบบไหนบ้างครับ
การขายนี่มีสามอย่าง
อืมสามอย่างอย่างแรกคืออะไรครับลุงป๊อก
อย่างแรกเราก็เอาไปขายที่ตลาดกลางหรือตลาดมะม่วงที่เขารับซื้อครับ
อืมอย่างที่สองล่ะครับ
อย่างที่สองก็มีพ่อค้ามาดูนะมาซื้อกันหน้าสวน
อืมอย่างที่สามล่ะครับ
อย่างที่สามคือว่า มีออเดอร์มาสั่งหน้าสวนเหมือนกันนะคัดไซส์
อืมอันนี้เป็นรูปแบบขายปลีกใช่ไหมครับ
ไข่ปลีกหรือลูกไข่ปลีก
อืม ครับผมแต่ถ้าเกิดว่าสมมติว่ามีลูกค้าเขาดูจากคลิปวิดีโอนี้แล้วเขาสนใจซื้อกับลุงป๊อกอันนี้ลุงป๊อกก็ทำให้ได้ใช่ไหมครับ
ได้ครับได้ครับ
ครับ
ครับ
แปลงของลุงป๊อกของกลุ่มเนี้ยอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่หมู่สี่ครับ
หมู่สี่
ตำบลกระเสียวอำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรีครับ
อืมสมมุติว่าถ้าเกิดมีคนเขาดูคลิปวิดีโอเนี้ยลุงป๊อกแล้วเขาสนใจที่จะสั่งซื้อหรือว่าอยากจะถามถึงวิธีการผลิตมะม่วงนอกฤดูเนี่ยสามารถติดต่อลุงป๊อกที่เบอร์ไหนได้บ้างครับ
เบอร์ศูนย์เก้าศูนย์หนึ่งแปดแปดศูนย์หกหนึ่งแปดครับ
อืมอันนี้สามารถติดต่อลุงป๊อกได้โดยตรงเลยนะครับ
ครับ
โอเคครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับลุงป๊อกสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ